สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะ เย็นๆค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ
จ้าสวัสดีแฟนเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนาะเราพารถแบรนด์โตโยต้านะคะวีโก้เนาะมากับตัวเชฟโรเลตนะ ต้องบอกว่าแบรนด์วีโก้เป็นแบรนด์ตลาดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สำหรับเชฟโรเลตซึ่งไม่ใช่แบรนด์ตลาดแต่เป็นรถที่ผ่อนน้อย
ค่ะ ผ่อนน้อยค่ะ
นะคะพี่เดือน
ราคาถูกได้ปีใหม่
ใช่ได้ปีใหม่ราคาถูกผ่อนน้อยๆนะคะ แล้วก็มากับเจ้าวีโก้นะคะที่เป็นแบรนด์ตลาดเลย
จ้า
มาสำหรับวันนี้เราเริ่มต้นกันเลยนะคะ เราจะบอกว่าเริ่มต้นกันที่ในส่วนของตัววีโก้แชมป์ก่อนละกันเนาะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะตัววีโก้แชมป์นะปี 2013 ราคาพิเศษไปเลยค่ะ 319,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะสำหรับ 4 ประตูคันนี้วีโก้ของเรานะคะ
ใช่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสีเดิมนะคะสีเดิมจริงๆแล้วรถสภาพดีสภาพสวยและอีกอย่างนะเป็นตัว J แต่ไม่ใช่มือหมุน
ใช่ค่ะ
เป็นตัว J แต่เป็นตัว J ไฟฟ้านะคะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะคะคันนี้สภาพเดิมทุกอย่างจริงๆไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะเราขอการันตีในส่วนของตรงนี้เลยคุณจะผ่อนถูกถูกพี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
ผ่อนอยู่แค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะเรามาดูกันก่อนเลยเริ่มต้นเลยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่า4ประตูตัวนี้ กระจังหน้าตัวนี้นะคะเขาเป็นในส่วนของโครเมียมถ้าเป็นตัว เจที่เป็นตัวหัวเดี่ยวหรืออะไรเงี้ยจะเป็นกระจังหน้าสีดำเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแล้วนะคะแล้วตัวนี้เนาะสามารถติดไฟตัดหมอกอะไรเพิ่มเติมได้เลยไฟเขาทั้งสองข้างยังใหม่กริบอยู่เลยตัวนี้นะคะ4ประตูแล้วมันก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดทั้งกระจังหน้าโครเมียมแล้วก็ในส่วนของตัวหูนี่กระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวด้วยเพราะว่าเป็น4ประตูค่ะพี่เดือน
ใช่ค่ะ
เนาะ ตัวนี้เห็นไหมคะโลโก้ไฮลักซ์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะยางจะบอกว่ายางใหม่นะคะตัวนี้นะแล้วก็ใส่ฝาครอบล้อให้อย่างดีเลยนะคันนี้กู้ได้เต็มกู้ได้เกิน
ค่ะ อือฮึ
นะคะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะและคุณผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทไม่เอาก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะพี่เดือน
ถูกต้องค่ะ
สำหรับตัว4ประตูเขาจะมีตัวกันชนท้ายมาให้พร้อมเลยกันชนท้ายของโรงงานนะคะลูกค้าดูฝาท้ายโลโก้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอ่ะเรามาดู
ค่ะ อ่าฮะ
liner กันนิดนึง
ค่ะ เดี๋ยวดูด้านบนนะในกระบะนะคะ ตัวนี้เป็น liner นะคะ
เปิดเห็นไหมต้องเปิดไหม
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูชมกันนะว่า liner ของเรานะสวยใหม่มาก
ใช่เลย
นะคะตรงนี้นะไม่มีรอยเลยก็แสดงว่าไม่มีการผ่านการบรรทุกหนัก
ใช่ค่ะ
บรรทุกของหนักบรรทุกของแข็งหรืออะไรหนักจะไม่มีนะ เพราะว่ารอยแม็ก liner เนี่ยเรียบ แล้วก็แบบไม่มีรอยถลอกหรือรอยสึกหรอใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนัก
ใช
บรรทุกห่นักมาแน่นอนนะคะ
ถูกต้อง
การันตีได้โดยกฤษฎากู๊ดคาร์เลยนะคะ ตัวนี้
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงสำหรับ 4 ประตูเนาะภายในของ
จ้ะ
Vigo Champ ตัวนี้เนาะก็เหมือนเดิมค่ะ ภายในจะเป็นสีดำเทานะคะ วิทยุของเขาก็จะเป็นตัวเดิมเนาะเพราะว่าตัวมันจะเป็นตัวแชมป์เลยก็คือวิทยุจะหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ตัวโลโก้นะคะยังมันเป็นวิทยุของโรงงานเลยแหละ ต้องบอกตัวนี้เนาะไม่ได้มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น ฟังก์ชันของเขาระบบแอร์หรืออะไรสามารถใช้ได้ตามปกตินะคะมีช่อง USB มีช่อง AUX นะคะสำหรับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าตามสไตล์ของ Vigo Champ อยู่แล้วเนาะก็จะเป็นลายนี้เลย แต่ว่าบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบจริงๆค่ะเดี๋ยวดูด้านหลังของพี่เดือนนิดนึง
ค่ะ ด้านหลังนะคะตัวนี้เป็น 4ประตูมันก็เป็นแบบนั่งสบายอ่ะขึ้นลงสบายนะเหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ
4 ประตูเป็นยังไง
ที่มีแบบว่าหลายๆคนนั่งเนาะถ้าเป็นกระบะแคบมันก็จะลำบากนิดนึงยิ่งมีเด็กมีคนแก่หรืออะไรเงี้ยนะเวลานั่งเวลาขึ้นข้างหลังเนี่ยมันจะลำบากเนาะ
ใช่ มาเดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งดีกว่าค่ะพี่เดือนสำหรับอีกคันหนึ่งเป็น Chevrolet Colorado คันนี้ปี
เชฟ ใช่ ถึงจะปิดค่ะ
13 เหมือนกันขายแค่ 279,000 บาทเท่านั้น
ค่ะราคาถูกมาก
คุณผ่อนอยู่ 5,000
ใช่ผ่อนประมาณ 5,000 ราคาถูกมากนะคะตรงนี้
คุณผ่อน 5,000 นิดๆ 5,000 กว่าบาทนะคะเชฟตัวนี้นะคะจะเป็นตัว
ค่ะ
cab เนาะซึ่งเป็น cab ที่เปิดได้ใช่ไหมคะพี่เดือน
สามารถเปิดแคปได้ค่ะตรงนี้นะคะเป็นเชฟ
แน่ ดูนะ คือคำว่าเชฟเนี่ย เขามีลักษณะของเขากระจังหน้าเขาจะแบ่งคู่ไฟเขาก็ยังใช้งานได้ปกติไฟเงาขัดได้นะคะสามารถขัดให้เราขัดออกคือให้ลูกค้าตอนออกแน่นอนเนาะสำหรับล้อแม็ก ตัวนี้แม็กก็จะเป็นแม็กของโรงงานเนาะจะเป็นแม็กหรือว่ายางค่อนข้างใหญ่นะจ๊ะลูกค้านะคะตัวนี้ขอบ16เนาะไฟเลี้ยว กระจกมองข้างไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ด้านล่าง ถ้าเป็นวีโก้มันจะอยู่ตรงกลางถูกไหมคะแต่นี้จะเป็นเชฟก็จะอยู่ตรงนี้นะโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมแน่โคโลราโดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาพร้อมกับบันไดข้างนะ
บันไดข้างนะ
พร้อมสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานจริงๆนะคะลูกค้ามา
สมบูรณ์มากๆค่ะ ค่ะ
ดูตัวนี้ต่อเลยนี่
ค่ะ 2.5 ดูราแม็กนะดีเซลนะคะเชฟโรเลต
ใช่เป็นเครื่องของเขานะคะ
โคโลราโดนะคะตัวนี้เป็นตัว LT นะคะมีกันชนมีไฟส่องป้ายทุกอย่างชัดเจนหมดนะกันชนแข็งแรง
กันชนก็เป็นของเขาเลยพี่เดือน
ใช่ออกศูนย์ออกห้างมาเลยนะคะตัวนี้นะแข็งแรงทนทานเรามาดูในส่วนของ
แน่
Liner นะคะ ตัวนี้ liner มันจะต่างกับวีโก้ตะกี้วีโก้จะเป็นเส้นเล็กๆนะ
ใช่ค่ะ
เป็นเส้นเล็กๆ แต่ตัวนี้จะเป็นเส้นใหญ่นะ มีร่องระบายน้ำไหลเวียนสะดวกสบายนะคะ ตรงนี้อ่ะภายใน liner ของเรา นี่เขาติดไว้เพื่ออะไร
ใช่
น้องนุ้ยติดไว้เพื่อ
เพื่อใช้ เชือกผูกรัดของ
ใช่ รัดของ
หรือว่าเวลาเราขนสัมภาระเนี่ยของปลิว
ถูกต้อง
ของหล่นของกระเด็นออกจาก
ใช่
ตัวนี้
เขา คือ pattern เขาเรียกอะไรคนที่ออกแบบอะ ค่ะเขามองนะวิศวกรเขามองว่าเอ้ยรถกระบะนะเวลาบรรทุกนะบางคันไม่มีหลังคา
ถูกต้อง
เราต้องมีตัวยึดเขาทำติดมาให้เลยค่ะนะคะติดมาตาม liner มาให้นะติด
เนาะสามารถผูกได้เลย6 จุด
ใช่ ผูกรัดของไว้ค่ะไม่มีปลิวหล่นแน่นอนนะขับเร็วไปเลยค่ะเหยียบไปเลยค่ะ200
นะคะ
300เหยียบไปค่ะไม่มีปลิวแน่นอนค่ะเดี๋ยวตากล้องเรามาด้านในห้องเครื่องห้องโดยสารกันค่ะ
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นภายในของตัวเชฟโคโลราโดนะคะเพราะว่าภายในจะไม่เหมือนตัวพวกวีโก้หรือว่าไททันหรือพวกอะไรอย่างนี้เนาะ
จ้า
ต้องให้ดูก่อนนะคะหน้าตาด้านในเขาเป็นประมาณนี้แล้วฟังก์ชันเขานะคะทุกอย่างเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนี่วิทยุเขาเหมือนจะเป็นเหมือน built-in อย่างนี้นะสามารถเปิดนี่ได้เลยปิดก่อนละกันเนาะแอร์นะคะหรือว่าปุ่มใช้งานทุกอย่างอยู่นี่หมดเลย AUX ตัวนี้สามารถชาร์จแบตไอ้นี่ได้อะAndroid เนาะเป็นAndroid นะคะและตัวนี้เชื่อมบลูทูธได้นะจ๊ะ แล้วนะคะตรงนี้มีที่วางแก้วนะคะนี่คือเกียร์ของเขาเนาะสำหรับเบาะก็จะเป็นแบบนี้ลายเขาเลยเป็นลายของตัวเบาะเขาเลยนะจ๊ะตัวนี้เป็นตัวแคปนะจ๊ะ เป็นตัวแคปแต่สามารถเป็นแคปเปิดได้ไม่ใช่เป็นแคปรุ่นเก่าที่ต้องแบบพับเบาะและปีนอะพี่เดือนใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเปิดได้กว้างเลยนะ360 องศาเลยนะคะตรงนี้
นะสำหรับวันนี้นุ้ยกับพี่เดือนขอตัวลาไปก่อนเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ